สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมปอนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงไกด์หรือว่าแนวทางการเล่น Shura PVP สายคอมโบหรือสายเตะต่อยนั่นเองนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะฮะ ก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิป แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ของเรานะฮะกุ๊กไก่การค้านะครับ ร้านเติมเกมบริการไวราคาถูกมีแอดมินคอยดูแลตลอดอยู่ 24 ชั่วโมงเลยนะฮะโอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปของเรากันเลยเหมือนเดิมเลยนะครับ จุดแรกนะครับที่ผมจะมาทำการพูดถึงนะฮะก็คือในเรื่องของ Status และ Skill เหมือนเดิมนะครับ Status นะฮะส่วนตัวผมจะอัพแบบนี้เลยนะฮะ Strength Vit Int และก็ Luck นะฮะผมพยายามที่จะเอาตรงแต้มคงเหลือเนี่ยให้เหลือ0เนาะเพราะว่ามันจะได้ในเรื่องของ stat ที่ให้มันออกมาดีที่สุดนะฮะ Strength ก็ค่าโจมตีนะครับ Vit ก็ความถึกนะฮะแล้วก็ Int เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในเรื่องของเพิ่มค่า MDef นะครับแล้วก็ Luck เนี่ยเอาไว้ตีตอนเตะต่อยให้มันติด Critical ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับส่วน Status หรือว่า Attribute ต่างๆ สามารถมาย้อนดูกันได้นะครับประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลย 30,000 13,000 14,000นะครับค่า PVP ลองค่อยๆดูค่อยๆดูประมาณนี้นะครับสามารถ pause ดูได้นะครับ โอเค มาต่อกันที่ตัวของ skill นะฮะ skill เนี่ยผมจะอัพค่อนข้างคล้ายกับตัวสายคอนเทนต์ PVE นะครับเพียงแต่ว่าตัว Demon Bane หรือว่า Heal เนี่ยเราจะตัดแต้มออกไปนะครับมันก็จะได้ 10 แต้มพอดีผมจะทำการไปลง Kyrie นะฮะแต่เพียงแต่ว่าสายนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นในคอนเทนต์ PVP สักเท่าไหร่ผมก็เลยยังไม่ได้รีเท่านั้นเองนะครับถ้าแนะนำก็คือเอา Demon Bane ออกนะครับเอา Heal ออกสัก 5 แล้วก็ไปลง Kyrie แทนนะครับให้มันเต็ม 10เนี่ยเอาไว้ใช้ในบางช่วงจังหวะเวลาก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ทุกอย่างของตัวตอนที่เป็น Monk หรือว่าแชมเปี้ยนเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับคอนเทนต์ PVE นะฮะตัว skill ของตอนที่เป็น Shura หรือว่าคลาส3เนี่ยก็จะเหมือนกับตอนเล่นคอนเทนต์ PVE เป๊ะๆเลยนะฮะตัวนี้ก็จะ 1 1 1 นะครับ Soul Case เนี่ยบางทีเราไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นแต่นั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอัพให้มันเต็ม 3 ก็ได้นะฮะเวลาเต็ม 3 เนี่ยมันก็จะได้แค่ในเรื่องของ cooldown ที่ลดลงเท่านั้นเองนะครับที่เหลืออัพเหมือนกับตอนที่เป็นในคอนเทนต์ PVE เป๊ะๆเลยนะครับแทบจะไม่ต่างกันเลยนะฮะ Anti String Power Implantation นะครับเตะใหญ่ต่อยใหญ่เตะเล็กต่อยเล็กอัพเหมือนกันเนาะแล้วก็ตอนเล่นคอนเทนต์ PVP ผมจะเลือกเป็นตัว Dragon Tiger นะครับเพราะว่าตัว Dragon Tiger เนี่ยเวลาเราทำการโจมตีเป้าหมายต่อเนื่องที่เป้าหมายเดิม 2 ครั้งมันจะเพิ่มแล้วเวลาให้เราด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ damage เนี่ย Dragon Tiger จะทำออกมาได้ดีกว่าตัว Thunder Clash เพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนคลิป PVE นะครับตัว Thunder Clash เนี่ยมันจะเพิ่ม damage แค่ตัวของเตะเล็กต่อยเล็กแต่ว่า Dragon Tiger เนี่ยมันจะเป็นเพิ่ม damage ของเตะใหญ่และต่อยใหญ่เตะใหญ่ต่อยใหญ่มันแรงกว่า ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ตัว Dragon Tiger มากกว่าเท่านั้นเองนะครับส่วน skill อื่นอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรมากมาย เพราะว่าอธิบายไปตั้งแต่ตอนคลิป PVE แล้วนะครับถ้ามีคำถามสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เนาะโอเคส่วน Setting เหมือนกันเป๊ะ วิธีการเล่นทุกอย่างสาย combo นะครับเหมือนกันเป๊ะเลยเล่นค่อนข้างง่ายนะฮะเอาต่อยใหญ่เปิดก่อนเหมือนเดิมเพื่อพุ่งเข้าหาศัตรูนะครับที่เหลือก็กด auto โพพาโพพาโพพาจบไม่มีอะไรมากนะครับ skill setting auto ผมก็จะเซตไว้ที่ประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครที่อัพไครี่ไปแล้วนะครับแนะนำนะกดมือและหาจังหวะเอาแต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ดังนั้นก็ ลองเลือกดูนะครับลองเลือกดูว่าจะอัพหรือเปล่าจุดถัดมาครับ item set เหมือนเดิมเลยนะฮะ item set มาเริ่มกันที่ตัวอาวุธก่อนแน่นอนครับ Phantom Combo อันนี้อธิบายไปแล้วเนาะตอนเล่นสาย combo Phantom Combo จะใช้ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าลด cooldown เพิ่ม damage ของตัวเตะต่อยเตะต่อยนะครับส่วนชุดก็ยังคงเป็นชุดทีเด็ดของคอนเทนต์ PVP นั่นเอง Rangrid of Fortitude นะครับยังคงใช้เป็น Rangrid เนื่องจากว่าสาย combo นะครับของชูร่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปราะนะครับเปราะมากๆแล้วตัวละครของเรานะครับถ้าหากว่าเราต้องการจะเล่นสายนี้จริงๆมันเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะต้องคลุกวงในดังนั้นเน้นในเรื่องของความถึกไปก่อนเพื่อที่จะให้เรามีการทำ damage ใส่ศัตรูได้นานขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลือกแรงกริดไปเลยโอเคทีนี้ไปต่อกันที่ประดับแน่นอนครับ Silver Glory นะครับเป็นประดับใหม่เนาะแต่ถ้าใครไม่มีประดับใหม่ก็พูดเพิ่มเติมไว้ก็ยังคงคิดว่าน่าจะใช้เป็น Chaos นะครับยังคงคิดว่าน่าจะต้องใช้เป็น Chaos แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะครับแล้วถ้าหาสีทองได้หยิบสีทองมาใส่คู่กันก่อนนะฮะแต่ว่าต้องเป็นสร้อยกับแหวนนะจะใช้สร้อยสร้อยหรือแหวนแหวนมันจะไม่สามารถใส่ประดับเป็น preset ได้นะครับแล้วก็ไปต่อกันที่กาชา กาชานะครับก็จะเน้นไปในเรื่องของความถึก นี่เลยผมยังคงใช้ Polar Bear อยู่นะฮะอันนี้หากันได้เนาะแล้วก็ส่วนหน้าเนี่ยอันนี้ก็จะใช้เป็นตัว Radiant Eyes นะครับก็คือเอาไว้ combo คู่กับชุดโปรัสเนาะไปดูกันที่ส่วนหน้าก่อนนะฮะผมยังคงใช้เป็น Radiant Eye นะครับให้มัน combo กับโปรัสถูกไหมแต่ถ้าใครไม่มีนะครับหรืออยากจะ Burst Damage อาจจะใช้เป็นตัว Match Monocle ได้นะฮะ ผมก็คิดอยู่ว่าจะลองใช้เป็นตัว Match Monocle ดีไหมเพราะว่าผมก็เพิ่งทราบนะครับเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ หลังจากที่มัน ulti นะครับตัวชูร่าเนี่ยมันจะมีการเตะหรือต่อยใหญ่เนี่ยเป็น skill หมู่ดังนั้นตัว skill group target ตัวเนี้ยจะถูกนำมาใช้งานด้วยซึ่งผมก็ดูตอนไอ้นี่ละดูไอ้ตอนที่มันขึ้นซ้ายบนละแล้วมันก็ขึ้นจริงดังนั้นสามารถหยิบมาใช้งานแทนอะไรหลายๆอย่างได้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็เป็นหน้าที่มาจาก Poring Chest ถ้าหากไม่มีก็ตัวนี้เลย L'Oreal Sticker ถ้ามีนะตัวเนี้ยมันเป็นของกิจกรรมที่ต้องเติมต้องเติมเป็นแพ็คเด้งประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับผมจะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆหน่อยนะฮะอันนี้ก็ได้ข้อมูลมาจากคนใน stream นะผมก็ลืมไปเลยว่ามันมีอันนี้ด้วยนะครับอันนี้คือค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับในคอนเทนต์ PVP เนาะตัว Hazelnut Lens นะครับนี่เลยเพิ่ม P damage M damage แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามี INT เยอะหรือว่า VIT เยอะเนี่ยมันก็จะเพิ่มตัว P damage โบนัสแล้วก็ P กับ M Damage Reduct ให้กับตัวเองรวมถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับในรัศมี 12 เมตร ต่อเนื่อง 6 วินาที แล้วก็เมื่อบวก 18 นะครับหลังจากปล่อย skill แล้วนะครับค่า VIT ทุกๆ 50 แต้ม จะทำ P Damage กับ M Damage Reduct เพิ่มขึ้น 4%สูงสุดไม่เกิน 32%ต่อเนื่อง 4 วิ แล้วก็ cooldown 7 วินาที ซึ่งตอนนี้ผมจะมี VIT อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะ 9ประมาณ 400 ใช่ปะไม่ถึงดิ ประมาณ300 350 350 ก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ 350 สักครู่นะคำนวณก่อน 350 ใช่ปะ350 หาร 50 ก็ 7 7 ทุกๆ 7 คูณ 4 เนี่ย ผมจะได้ reduct ตั้ง 28%เลยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ดังนั้นใครที่เล่นชูร่าเนี่ย ยังไงมันก็ต้องอัดค่า VIT อยู่ละ หลังจาก 130 เนี่ย stat อะมันสามารถไปลงค่า VIT ได้เยอะ ดังนั้น อันเนี้ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับการใช้งานในคอนเทนต์ PVP มากๆนะครับ เอาไว้ถึกไว้ก่อน ถ้าเราไม่ถึกมันก็ อาจจะยืนเตะต่อยได้ไม่ค่อยนานนะฮะ ทีนี้มาต่อกันที่ส่วนปาก อยู่ไหนเอ่ย ปากครับ ปากผมจะใช้เป็นตัวนี้ Alpha Heart นะครับ ค่อนข้างที่จะดีเวลาเราใส่ combo คู่กับโปรัสอันนี้คือย้ำก่อนเฉพาะคนที่มีโปรัสเท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าไม่มีโปรัสนะครับ อาจจะไปเลือกใช้เป็นตัวปากนกหวีด ปากนกหวีดไม่มีอีกในนี้ แสดงว่าผม ไม่มี ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะไม่มีนะปากนกหวีดอยู่ไหนเอ่ย นี่กว่าจะหาเจอ <laughs> คือมันก็ไม่ได้หายากนะ แต่มองไม่เห็นนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ได้ในเรื่องของ damage เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อ HP ของศัตรูสูงกว่า 50%หากเราได้รับความเสียหายเนี่ย ก็จะทำให้ All Side Damage Reduct เพิ่มขึ้น 15%ต่อเนื่อง 5 วิ cooldown 2 วิ ซึ่งมัน นิดเดียวเอง ไม่เยอะเลย ไม่เยอะเลยนะครับ cooldown แป๊บเดียว แต่นั้นก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับการใช้งานเช่นเดียวกันสำหรับสายฟรีนะฮะ แต่ถ้าอยากได้สุดจริงๆ ตอนนี้ Sky City นะครับ ของดีของเด็ดจะอยู่ที่ชั้น 5ชั้น 70 เลย ดีมากๆนะครับ ได้ Extract P Damage M Damage Reduct ไม่มี cooldown เพิ่ม All Side Damage Reduct 25%โอ้โห มันค่อนข้างดีมากๆนะครับ ตอนชั้น 70 แต่ว่ามันก็ใช้งบประมาณเยอะนิดนึง แต่นั้นถ้าใครจับต้องไม่ไหวก็สามารถไปใช้เป็นตัวปากนกหวีดแทนได้เนาะอ่ะทีนี้ก็จะมาต่อกันที่ส่วนชุดนะครับ ส่วนชุดผมยังคงมองเป็นตัวเดิมนะฮะ ก็คือตัวโปรัสสำหรับผมนะถ้ามีก็ใช้โปรัสไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่อยากจะเล่นเป็นคอนเทนต์สายฟรีหน่อย อาจจะใช้เป็นตัว Color of Fall ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราตีเป็น crit dam แล้วก็มี Ignore PDEF ด้วยทำให้เราเล่นในคอนเทนต์ PVP ได้ดีขึ้น อันนี้คือสายฟรีเนาะ แต่ถ้าลดหลั่นลงมาหน่อยหรือว่าเพิ่มจากสายฟรีขึ้นมานิดนึง ก็จะเป็นตัว Back to School นะครับ ประมาณนี้ละกันไอตัว Duo Shade ก็ใช้ได้นะ Duo Shade ตัว หาก่อน นี่ Duo Shade ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับไอ้พวกเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเรามีอะไรนะครับแล้วก็อยากจะใช้แบบไหนแต่ถ้าเกิดเป็นสุลต่านหน่อยเขาก็จะใช้เป็นตัวไอ้ชุดไดโนเสาร์กันอันเนี้ยค่อนข้างดีแต่ว่าตอนนี้มันหาไม่ได้นะครับไม่มีมาแล้วก็เลยแนะนำประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับถ้ามีตัวไหนที่มันดีกว่าสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนหลังผมยังคงใช้เป็นตัวหลังไอเฟลอยู่ไอเซลนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะแต่ถ้าอยากจะไปเน้นถึกก็ใช้เป็นตัวสวอนคีสำหรับสายฟรีสวอนคีตัวนี้สายฟรีนะครับสายฟรีสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวหลังพลัม เวลาเราโดน damage ยิ่งโดนเยอะขึ้นก็ยิ่งได้ reduct เยอะขึ้นยิ่งถึกขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าจะเอาดีสุดเลยก็เป็นตัว Gingerbread ถ้าป่ะGingerbread นะครับตัวนี้แต่ว่ามันไม่มีแล้วนะตัวนี้มาจากกิจโรโนโปลีล่าสุดนะครับหาไม่ได้ละหาไม่ได้ละโอเคเนาะประมาณนี้นะครับในเรื่องของกาชานะครับแล้วก็ทีนี้เราจะไปต่อกันที่การ์ดเนี่ยก็เหมือนกันกับทุกตัวละครที่ผมเคยรีวิวไปนะครับในคอนเทนต์ PVP Hydra Scale อันนี้ผมจะเปลี่ยนละนะฮะจะไม่ได้ใช้เป็นตัวคอนาตัสหรือว่าการมาน้ำละผมจะใช้เป็นตัวเมดูซ่าหรือควีนเมดูซ่าแทนนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าสู่สถานะ Petrify หรือว่าคนที่เขาใช้แลนกริดกันอ่ะมันจะมีสถานะตัวเนี้ยซึ่งมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยแข็งโป๊กทำอะไรไม่ได้เลยแล้วมันติดค่อนข้างบ่อยดังนั้นตัดปัญหาครับหยิบควีนเมดูซ่ามาใช้นะฮะแต่ถ้าไม่มีก็คอนาตัสก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นตัวมาน้ำก็ได้เนาะเอาไว้กันสถานะเราจะได้ทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นก็คือให้มันลดสถานะใดสถานะหนึ่งลงไปเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อันนี้ยังคงใช้เป็นวากาบอลนะครับถ้าไม่มีก็อาจจะใช้เป็นตัวเพิ่มความถึกก็ได้อย่างเช่นตัว Eclipse นะครับหรือว่าใช้เป็นตัวกันธาตุต่างๆแต่ถ้าแนะนำหน่อยก็ใช้เป็นบาโฟ3ดาวนะครับเพราะว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยทำไม่ยากหรอกบาโฟ3ดาวนะครับมันจะได้ P damage กับ M damage reduct ด้วยตอนเราอัพขั้นก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยอาจจะตอบโจทย์สำหรับสายฟรีมากสุดนะฮะแล้วก็รองเท้าผมจะใช้เป็น Moonlight แล้วก็กวางจากกิจก่อนหน้านั้นแต่ถ้าไม่มีลดหลั่นลงมาหน่อยก็เป็นอารามก็ได้นะครับหรือโซฮีก็ได้เท่าที่เรามีนะเอาเท่าที่เรามีส่วนประดับตัวนี้ยังคงใช้เป็นโอบารอนนะครับ3ใบแล้วก็ตัวสโมกี้ เอาไว้หลบเอาไว้หนีเอาไว้หาจังหวะเวลาเราต้องการจะพุ่งเข้าไปเตะต่อยเตะต่อยนะครับจะไม่ได้ใช้ออกอาร์เชอร์หรือว่าตัว Furious Bowling นะเพราะว่า skill ของเรามันพุ่งเข้าไปหาศัตรูอยู่แล้วดังนั้นตัว Furious Bowling เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราเลยเนาะส่วนหัวครับออกฮีโร่ปอมแล้วก็เดวิรูชิ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นตัวเดวิรูชิหรือว่าอีกใบหนึ่งก็จะเป็นตัว ไกเอิร์ธก็ได้นะครับ เอาแบบที่เราสามารถหาได้เนาะ แล้วก็ตัวส่วนหน้าจะเป็นกอบลินนะครับ ปากก็ dropper เนาะ แล้วก็หลังก็ยังคงเป็น Deviling อยู่ ส่วนอันนี้ผมจะใช้เป็น Frenzy Knight เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ดีสุดก็น่าจะเป็น Frenzy Knight นะครับ เพราะว่ามันได้ damage ต่อ Demi Human ตั้ง 8%นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้เป็นบาโฟก็ได้ เอาที่เรามีนะครับ เอาที่เรามีเนาะ ในเรื่องของการ์ดก็คงจะประมาณนี้นะฮะ ไปต่อกันที่เรื่องของเฟือง เวรัสคอ เวรัสคอเฟืองนะครับ เราจะมาดูกันที่เฟืองทีเด็ดด้านบนกันก่อน เฟืองทีเด็ดด้านบนนะครับ จะมีอยู่ 5 skill ที่ผมแนะนำ1เลยครับ Muscle Block Bloodthirst Cover Load Mana Ring นะครับ แล้วก็ตัว Holy Light Shield นะฮะ เอาเรื่องความสำคัญก่อนกับ Content PVP ผมจะเชียร์เป็น Muscle Block Cover Load นะครับ แล้วก็ Mana Ring ก็ได้นะครับBloodthirst เนี่ยมีก็ได้นะครับ ไม่มีก็ได้ Holy Light มีก็ได้ ไม่มีก็ได้เช่นเดียวกันถ้าผมเชียร์จริงๆ อยากจะหาแบบสุดๆ ผมเชียร์เป็น Muscle Block Cover Load แล้วก็ Mana Ring เนาะ เพราะว่าสายนี้มันเป็นตัวตีใกล้ ยิ่งเราตีใกล้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งทำ damage ได้ 12%ส่วน Muscle Block เอาไว้ยืนนะครับBloodthirst เนี่ย มันเหมาะกับเล่นสาย Hellgate มากกว่านะครับ ถ้าไม่มีตัว Bloodthirst ก็ได้ไม่เป็นไรเนาะไม่มีปัญหา ส่วนอันนี้ เชียร์ตัวนี้มากกว่าเนาะเพราะมันตีใกล้ อันนี้มันได้ damage แค่ 10%เอง damage ครั้งนี้ลดลง 50เนี่ยหมายถึงว่าแค่ครั้งเดียว ดังนั้นผมเลยมองว่ามันใช้ได้ไม่ถี่เท่ากับตัว Mana Ring อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า Mana Ring เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะมี 2 skill ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตัว Ascetic นี่เลยนะฮะ แล้วก็ตัว Thunder Rush ต้องหาหรือว่าควรจะต้องมี ส่วน Manas เนี่ยเอามันจะไปดีในคอนเทนต์ PVE ซะมากกว่านะครับ ดังนั้นอีกอันนึงหาเป็น Manas ก็ได้นะครับ หรือลองเลือกดูก็ได้ระหว่างตัวเฟือง support เช่น Blessing Boot หรือว่าตัวAngelus นะฮะ แต่ผมเชียร์ Blessing Boot มากกว่านะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของเฟืองสั้นๆ ไม่นานเนาะไปต่อกันที่ Nexus นะครับ Nexus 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 ครับ อ่ะ ตัวนี้คงไม่ต้องพูดเยอะแล้วเนาะ ใช้เป็น PVP นะครับ กดให้ดูคร่าวๆแล้วกันประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น Max Ward เนาะ ตัวไอ้ skill พวกนี้ผมอาจจะไม่พูดถึงเยอะละนะครับ เพราะว่าหลายไกด์เนี่ยก็พูดไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้ามีคำถามก็ถามได้นะ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะให้ข้อมูลที่พอรู้พอประมาณ เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะฮะ ดังนั้นอยากให้ทุกคนแบบมีอะไรสามารถเพิ่มเติมหรือคอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังคงใช้เป็นเหมือนเดิมนะฮะใช้เป็น deduction single target เนาะแล้วอันนี้จะใช้เป็น skill burst แล้วก็ตัว Nexus สีแดงผมจะใช้เป็น Ignore PDEF แล้วนะครับ เพราะว่าไอตัว PVP Damage Bonus ของผมมันค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งประมาณ 13,000เนาะแต่ถ้าใครไม่ถึง 12,000เนี่ย ผมยังคงเชียร์เป็น PVP อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ส่วน skill Talent ด้านล่างครับ แน่นอน Ruthless เปิดตัวนี้ดีกว่าRuthless นะครับ เอาเป็นตัว Ruthless Crit Damage นะครับ แล้วก็ Force Awaken อันที่ 1 นะครับ Racing Pulse นะครับ อันที่ 2 แล้วก็ Swift Combo เพิ่ม damage ของเตะเล็กต่อยเล็กอันที่ 3 นะฮะ แล้วก็ Weakness Insight นะครับ จะเป็นอันที่ 4 นะครับ ประมาณนี้เลย ส่วน Earth Slam อันนี้กับตัว Focus Pulse มันเป็นสาย Hellgate นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ จบลงที่ Nexus สั้นๆ นะครับ ไปต่อที่ขนนกนิดนึง ให้ดูอันนี้ให้ดูเฉยๆแล้วกัน ไม่มีอะไรเนาะ ขนนกใช้เป็น Truth นะครับ ถ้าเป็นขนขาว แล้วก็อันนี้ก็เป็น Strength จบสั้นๆ Medal ครับ ไม่มีอะไร ช้าๆไปเน้นตัวนี้ เน้นค่า PVP นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น P กับ M damage แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น P damage ตัวนี้ไปเน้นประมาณนี้ แค่นั้นเองเนาะ ต่อกันที่สัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่ผมใช้เป็นเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเลย อันนี้ นี่เป็นตัวนี้ แต่ถ้าใครมีก็ใช้มังกรฟ้าไปเลย มังกรฟ้าเนี่ยน่าจะดีสุดณตอนนี้นะครับ ตัวไหนเอ่ย นี่มังกรฟ้าเนี่ยน่าจะดีสุดละ แล้วก็ถ้าใครแบบไม่มีเลยนะครับ ก็ไปใช้ตัวที่มันแบบเบาลงหรือว่าหาได้ง่าย ๆ แบบสายฟรี อย่างเช่น ลงศพ ลงศพไม่หลั่งน้ำตานะฮะ แล้วก็ตัวนี้อุปกรณ์ผมจะใช้เป็น Blitz นะครับ PVP PVP Max Ward แล้วก็ขนาดกลางนะครับ จบที่สัตว์เลี้ยง ไปต่อกันอีกหนึ่งจุดก็จะเป็น ตัว สัตว์เลี้ยงเมื่อกี้สัตว์ขี่โทษทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงนะครับ ตอนนี้ยังคงใช้เหมือนเดิม สำหรับคอนเทนต์ PVP 3ตัวเนี้ย จะดีที่สุดถ้าใครหาได้นะครับ แต่สำหรับสายงบน้อยลงมาหน่อย เน้นเป็นด้วงนะครับ ไปเน้นเป็นด้วงนะ เน้นเป็นด้วงกับกวางไปเน้นเป็นด้วงกับกวาง ถ้าอยากจะทำสัตว์ S ในคอนเทนต์ PVP นะครับ แล้วก็อีก 2 ตัวก็เชียร์เป็น ปลาหมึกกับโซฮีก็ได้นะ ปลาหมึกกับโซฮีก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะสัตว์เลี้ยงอาจจะไม่ได้แนะนำอะไรมากนะครับ ตรงนี้เนาะไปต่อกันที่ซีจิ้วครับ Rune ผมยังใช้เป็น Impel DY แล้วก็ Floating Protect แล้วก็ลดเลือดทองนะฮะ อันกลางหรือว่า skill Active ก็จะเป็นตัวFrozen World นะครับ rune ตัวนี้เราจะใช้เป็น Seal of Will นะSeal of Will นะครับ เพราะว่าณตอนที่เราทำ normal attack หรือ skill นี่ skill hit นะ มันจะได้มี reboon นะครับ 2 ชั้นทำให้ skill damage M หรือว่า move speed เนี่ย เพิ่มขึ้นได้มากสุดถึง 18 ชั้นกันเลยทีเดียวนะครับ มันค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย ส่วนใครที่ไม่มี Impel นะครับ rune พวกเนี้ย ทุกคนสามารถหาได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าไม่มี Impale อาจจะไปใช้เป็น rune ถึกอีก rune หนึ่งไปเลยนะครับ อย่างเช่นตัว Courage Blessing ก็น่าจะโอเค หรือว่าจะไปใช้เป็นโซมาก็ได้นะครับโซมาก็ได้เพราะว่าตัวละครของเรามันตีเร็วเตะเร็วต่อยเร็ว ดังนั้นก็อาจจะไปเชียร์เป็นโซมาก็เลยก็ได้ ไปเชียร์เป็นโซมาก็ได้ครับ เพื่อที่จะเร่งในเรื่องของ damage เนาะ แล้วก็จุดถัดไปนะครับ จะเป็น Nebula Path Nebula ผมอัพแบบนี้ จะอัพตามหรือไม่อัพตาม ก็ได้ อัพตามหรือไม่อัพตามก็ได้นะครับ จริงๆผมว่าผมควรจะลดอันนี้ลงสักหนึ่ง แล้วก็ไปลงอันนี้ให้เต็ม คิดว่านะ เอาให้มันถึกขึ้นอีกนิดนึงก็ยังดีอ่ะอาจจะไม่ได้เยอะแต่แบบกระปิ้วนึง ก็ยังดีนะฮะส่วน combo ตรงนี้ก็น่าจะอ่านให้ฟังตั้งแต่ตอนเป็น PVE แล้วนะครับประมาณนี้เนาะคร่าวๆ นี่ไม่มีอะไรมากนะฮะเพิ่ม damage crit damage stack ซ้อนทับกันได้ move speed ได้ PATK หลักๆก็คือตอน Nebula 100เนี่ยจะเก่งขึ้นเยอะมากเพราะว่ามันจะทำให้เราประชิดตัวชาวบ้านเขาได้ไวขึ้น เพราะว่าระยะของตัวเตะใหญ่ต่อใหญ่เนี่ยมันบวก 3 เท่านั้นเอง โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นตัวไนตินเกล นี่ผมจดไว้เลยว่าต้องเรียงกันยังไงบ้างจะได้พูดเป็นทีละ step นะฮะ ตัวไนตินเกลนะครับ ยังคง ใช้เป็นไซโคลนกับ Glory of Star นะครับ Glory of the Star เอา P damage แบบ burst burst boost boost ไปเลยนะฮะไม่ต้องใช้ไซโคลน4อาจจะดีก็ได้นะ ถ้าใช้ไซโคลน4แต่ผมส่วนตัวผมมองว่า ไซโคลน4เนี่ยไม่ค่อยตอบโจทย์ เพราะว่าเรา ไม่ได้คือไซโคลนอ่ะ มันดีครับทุกคนเพียงแต่ว่าอันเนี้ย มันมีโอกาสติด ผมชอบที่ได้ P damage pure ๆไปเลย 20 ตรงๆไปเลย ดังนั้นอันนี้มันเป็นแค่โอกาสไงผมไม่อยากจะเรียกว่าใช้โอกาสที่น้อยนิดตรงนี้มาแบบทำให้เราเก่งขึ้น ดังนั้นเอาแบบที่มันเก่งแน่ๆเลยก็คือ P damage 20 ไปเลยตรงๆนะฮะแล้วก็ตัวเนี้ย คิดว่า ยังคงเชียร์เป็นทายนะ เราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ ว่า stack แต่ละอย่างเนี่ยมันเพิ่มอะไร แต่ส่วนตัวผมยังคงเชียร์เป็นทายอยู่นะครับเพราะว่ายิ่งทำขั้นสูงเนี่ยมันได้ P damage เยอะขึ้น แล้วก็ได้ rune coin damage ด้วยไอ้ rune coin damage เนี่ยมันจะเป็นค่าใหม่ที่ทำให้ยิ่งเรามีมากเนี่ยมันก็ยิ่งเก่ง ดังนั้นผมก็เลยเชียร์เป็นตัวทายเนาะแต่ว่าการแฟงเนี่ยถามว่าตอนขั้นตันเนี่ยมันดีไหมมันก็ดีนะครับ เพียงแต่ว่ามันมี cooldown อะผมก็เลยชอบที่เป็น P damage แบบ pure ๆไปเลยน่าจะดีกว่านะ แต่ตรงนี้ผมไม่ได้มั่นใจนะครับ ว่าใช้ทายหรือการแฟงอะไรดีกว่ากัน แต่ถ้ามี choice 2ตัวเนี่ย ก็ลองเลือกกันดูนะครับ ระหว่างทายกับการแฟงแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันทำค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ทรัพยากรตรงนี้ค่อนข้าง เยอะมากๆดังนั้นก็เลยแนะนำได้คร่าวๆแค่ประมาณนี้ละกันนะครับในเรื่องของ Nightingale Echo นะฮะจุดถัดมานะครับก็จะมาพูดในเรื่องของ Enchant เหมือนเดิมนะฮะ Enchant นะครับหรือว่า Op Mail เหมือนเดิมเลย PVP Strength Strength นะครับตัวนี้ก็จะเป็น MDEF หรือค่าวิทผมจะเน้นไปในค่าวิทเนาะถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ไอตัวส่วนหน้าไอ จำชื่อไม่ได้ <laughs> เพิ่งพูดไปแท้ๆนะฮะก็ใช้เป็นตัวค่าวิทก็ได้นะน่าจะตอบโจทย์นะครับแต่ว่าถ้ามีวิทเยอะก็ระวังโดนเจเนปาแตกเหมือนกันเพราะว่ายิ่งวิทเยอะก็ยิ่งโดนเจเนปาแรงนะครับ ก็อาจจะไปเน้นเป็นตัววิท MDEF หรือ PDEF ก็ได้นะครับเอาที่เราอยากจะป้องกันอาชีพละกันถ้าอยากจะกันชูราก็ใส่เป็น PDEF อยากจะ กันพวกซอพวกวอลล็อกก็ใช้เป็นตัว MDEF ก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็ยังคงใช้เป็น Shining นะครับแล้วก็ Luck กับวิทได้หมดเลยอันนี้ก็เป็น Sharp แต่ย้ำก่อนนะใครที่จะใช้ Sharp นะครับจำเป็นที่จะต้อง boost P damage ให้ได้ประมาณสัก 500-700 นะครับ ก็คือถ้ามีประดับใหม่ผมแนะนำว่าใช้ Sharp ไปเลยแต่ถ้าไม่มีนะครับก็ใช้เป็นตัว melee ไปก่อนอาจจะดีกว่านะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น Blessing with Luck ได้หมดเนาะ Stone Skin with Luck ได้with Strength โทษที with Strength ได้หมดเลยนะครับ Sharp ATK เปอร์เซ็นต์ Sharp ATK เปอร์เซ็นต์นะครับด้านล่างเนี่ยขอเป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะถ้าหาได้นะครับแล้วก็นี้เป็น PP กับ Strength PP Strength Strength จะดีสุดนะ Strength แรงกว่า PATK หน่วยนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกัน PP Strength Strength ถ้าหาได้นะครับก็ประมาณนี้เนาะในเรื่องของ Op Mail นะครับสองจุดสุดท้ายนะครับก็น่าจะเป็น Soulforge เนาะ Soulforge ก็ยังคงใช้เหมือนเดิมนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอย่างเดิมเลยก็คือตัวน้ำกับดินนะครับที่หรือว่าทุกช่องเลยนะฮะเราจะใช้เป็นตัวสีเราจะใช้เป็นตัวธาตุลมกับธาตุไฟเนาะเพราะว่าลมกับไฟมันได้พวก P damage ATK แล้วก็ ATK ดิบ ATK เปอร์เซ็นต์อะไรพวกเนี้ยมันได้ประมาณนั้นเนาะส่วนไฟนะครับก็ใช้เหมือนเดิมสำหรับผมนะไฟจะใช้เป็นตัว แมงทอง แคทโอ ตัวอะไรนะยกเยก โฮรองกับตัวสกอร์เปียนนะครับไอ้3ตัวเนี้ยถ้าใครมี tier ไม่สูงมากก็ลองเลือกดูว่าเราจะใช้เป็นตัวไหนได้บ้างแต่2ตัวเนี้ยผมจะแนะนำเป็นตัวสกอร์เปียนกับโฮรองเนาะแล้วก็ถ้าจะเป็นอันที่ทดแทน3อันนี้ก็มองว่าน่าจะเป็น แจ็ค นะครับ แจ็คกับเบเซอร์เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งใช้เป็นอะไรก็ได้แต่ว่าเอ็ดการ์ไม่ได้ใช้นะมัน PVP นะครับ แล้วก็ deck card เอ้ยไม่ใช่ deck card ต้องอันนี้ deck card เหมือนเดิมครับ แน่นอน นี่เลย Counter Attack นะฮะเอา Fortify นะ แล้วก็ตัว Major Protect แล้วก็ยังคงเป็น Minor Protect ใช้ Fortify นะครับเพื่อทำให้ตัวละครของเรามันถึกได้มากที่สุด อันนี้หากันได้เนาะแล้วก็อันล่างนี้ก็น่าจะหากันได้นะครับ หาจากของฟรีนั่นแหละ ที่มันมีแจกทุกๆสัปดาห์นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้ใครที่ไม่มี Arc Elder อาจจะไปใช้เป็นตัว อันนี้ก็ได้นะครับ ใช้เป็นตัวอันนี้ก็ได้ อันนี้Major Bravery นะครับ เอา P Damage ประมาณนี้ละกันนะครับ ในเรื่องของ deck card โอเคครับ ก็ไกด์ต่างๆ ก็น่าจะหมดลงแล้วนะฮะ ถ้าขาดตกหล่นบกพร่องตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมผมได้เลยเนาะ แล้วทีนี้ผมจะพาทุกคนไปดูในเรื่องของการ test แล้วก็เป็น guideline ตอนเล่น PVP คร่าวๆในห้องบิวแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวตัดภาพไปเลยนะ โอเค เข้ามาในห้องบิวเรียบร้อย วิธีการเล่นนะครับ เป็น guideline ให้คร่าวๆแบบสั้นๆเลยเนาะ วิธีการเล่นผมจะบอกเลยว่ามันเหมือนกับตอนเราเล่น PVE ทุกรูปแบบเลยนะฮะ เพียงแต่ว่าต่างกันตรงที่ว่าอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ skill ตัว hiding เข้ามาควบคู่ด้วย อย่างเช่น เวลาเราจะทำ damage แนะนำนะ ถ้าเราไปชนกับตัว damage หรือว่าตัวที่หนาๆโดยตรงเนี่ยที่เขายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย ผมว่ามันไม่ไหว เนื่องจากว่าอาชีพของเรานะครับ หรือว่าชูร่าตอนเราเล่นสาย combo เนี่ยมันเป็น อาชีพที่ค่อนข้างเปราะเนาะเปราะบางมากๆ ดังนั้นวิธีการเล่นนะครับไม่ยากหรอก แค่เรา set up skill ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับทำการ hiding แล้วก็วิ่งดุกดิกดุกดิกดุกดิกถ้าเป็นใน 55 นะ ก็หรือว่าจะเป็นตัว guild league หรืออะไรก็ได้นะครับ พยายามอ้อมเนาะแล้วก็พยายามทำ damage ใส่ตัวที่อยู่ด้านหลังให้มากที่สุด เท่านั้นเอง วิธีการ auto เนี่ย ผมบอกไปตอนต้นคลิปแล้วนะครับ วิธีการ auto ไม่ยากเลย เพียงแค่ใช้ skill ที่เป็นเตะใหญ่หรือต่อยใหญ่ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมใช้ต่อยใหญ่เนาะให้มันพุ่งเข้าหาศัตรู แต่อันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมีในเรื่องของเนวูล่าเลเวล100นะครับ ถึงจะสามารถเพิ่มระยะหรือว่าย่นระยะห่างกับตัวละครของคู่ต่อสู้ได้นะครับ ก็เซตทุกอย่าง hiding hiding เสร็จปุ๊บ วิ่งมาตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กแล้วก็พุ่งไปเตะต่อยเตะต่อยพัวผ่าพัวผ่าพัวผ่ามีแค่นี้เองครับ ไม่ยากเลย แล้วถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป้าก็แค่กด tab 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 เวลาเรากด tab มันจะเปลี่ยนเป้าหมายนะฮะ เป็นถ้าเกิดว่าเล่นในคอมนะแต่ถ้าในโทรศัพท์อาจจะ control ยากนิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะตุยก็แค่วิ่งหนีออกมานะครับ snap แล้วก็ใช้ตัวไอเนี่ยอะไรอะนั่งสมาธิอะเพื่อเพิ่ม SP แล้วก็ HP ของเราเท่านั้นเอง มันเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นมันมีไม่ค่อยเยอะนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าโดนรุมอาจจะใช้ตัว Soul Cage เนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถแบบใช้พวก skill ได้ต่างๆ นานานะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะโอเคครับ ก็จะประมาณนี้เนาะในเรื่องของชูร่าคอนเทนต์ PVP สาย combo ก็เล่นไม่ยากนะครับ มันเป็นอาชีพที่เล่น auto ค่อนข้างง่าย แค่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเปลี่ยนเป้าหมายก็ใช้ไอตัวเครื่องหมายรูปบวกอะที่มันขึ้นมาเปลี่ยนเป้าเอาก็ได้นะครับ ถ้าใครที่เล่นในโทรศัพท์อย่างที่บอกเนาะ ถ้าใครเล่นในคอมก็สามารถกด tab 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 เอาได้นะครับ เวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนเป้านะครับ ยังไงวันนี้ก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นสาย combo นะครับ สาย Hellgate ตอนนี้กำลังทำให้อยู่นะครับ ถ้าเสร็จแล้วจะรีบลงต่อให้เลยเนาะ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้บอกลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า